สิ่งที่ช่วยเราได้ ไม่ได้สอนแต่แนะนำว่า เวลา เท่านั้น คุณจะซึมลึกไปกับตรงนี้ซึมมันไปให้มันจบเลยจะเศร้าก็ร้องไห้ก็ร้องไปให้มันหมดเลยพอร้องหมดมันหมดน้ำตาไปแล้วมันก็พรุ่งนี้มันเศร้าอีกให้มันร้องมาอีก ดูด้วยว่าตัวเรามันจะร้องได้ฮะร้องไห้ได้กี่วัน ถึงเวลาทางตันมันก็หยุดเอง มันก็จะก้าวถอยกลับมาอีกแล้ว เอากลับมาคิด คิดปล่อยมันคิดลงไป คิดถึงเรื่องนั้นคิดถึงเขาคิดถึงพอคิดได้ณจุดหนึ่ง มันก็เลิกคิดแล้วเพราะนั้นเวลาเท่านั้น เวลาเท่านั้นเองที่จะช่วยเราได้ไม่มีอะไรช่วยเราได้ อีกประการหนึ่งเรามาอยู่ในความดีเพื่อให้เราเกิดมามีความสุขบนโลกใบนี้ มาใช้ความสุขบนโลกใบนี้ให้เต็มที่ และต่อสู้กับวิบากกรรมต่างๆอบายมุขต่างๆถ้าคุณต่อสู้กับพวกนี้ได้คุณจะเป็นมนุษย์ที่ดี เพราะฉะนั้นเรามามีความสุขอยู่บนแผ่นดินนี้ในช่วงที่เรามีชีวิตอยู่แค่นี้